ผู้ชายเดินตาม จริง คุณตีวิปใส่ อวัยวะพอเขา <laughs> ใช้ทั้งเซตหอมมากเลยค่ะ ครบจบ คุณเจี๊ยบค่ะ คุณเจี๊ยบพิมพ์ว่าใช้ทั้งเซตนะคะ มันต้องเซตค่ะ คุณเจี๊ยบโดนตี
คุณปอเช่รีวิวว่าติดสบู่ตัวนี้มาก
คุณปอเช่เรียกตัวเองว่าผมด้วย เป็นผู้ชายมากรับไม่ได้
แล้วรีวิวยัง
บอกว่าผมเป็นผู้ชายผมเนี่ย
ใช้แล้วเป็นยังไงคะคุณปอเช่
ช่วยพูดมาหน่อยค่ะ
<laughs> ก็กลับบ้านอะแล้วถอดเสื้อผ้าจะอาบน้ำอีกรอบ
พูดดังๆค่ะ
ถอดเสื้อผ้าจะอาบน้ำอีกรอบอะกางเกงในไม่มีกลิ่นแล้ว
เอาไป
หอมเหมือนเดิม
หนูดมเกงในตัวเองด้วยเหรอ
เกงในหอม
ไม่ปกติอ่ะมันจะมีกลิ่นติด กลิ่นอับอะไรอย่างเงี้ย
กิน
กินอาบเวลามีเหงื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ระหว่างวันแต่พอกลับพอใช้อันนี้แล้วกลับบ้านแล้วกางเกงในจะไม่มีกลิ่น
เออ นี่
บางคนนะคะ ซื้อกางเกงในคิตตี้มาของซาริโอ แต่บางวันใช้ไปเหงื่อเยอะเป็นกางเกงในติดขี้
ใช่เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น
คิตตี้กลายเป็น
พูดสิ
ติดขี้
ติดขี้ ตัวนี้ตอบโจทย์ วูบใช่ค่ะครูอ้นศรีบอกว่าวูบ วูบหมดยิ่งเด็กสาวๆมีอะไรไหมมีมันจะมีกลิ่นของเด็กสาวด้วยอ่ะ
เด็กใช่ไหมเวลาเริ่มโตใช่ไหม
เปรี้ยวๆอ่ะ พวกเราอ่ะเวลาใส่ชุดพละแม่อดทนความเหม็นของเราเท่าไหร่
สมัยเด็กใช่ไหมสมัยเด็ก ใช่ไหม
สมัยก่อนยังไม่มีตัวเนี้ยไม่มีทั้งหมดเนี้ย
เออ
เออใช่
เนาะพอแต่พอเริ่มโตก็จะเริ่มรู้จักวิธีการดูแลตัวเองเนาะแล้วของที่คุณควรจะดูแลตัวเองอยู่ตรงนี้
ใช่ นี่เลยค่ะ
ราคาดีมากด้วยทุกคน
เซตนี้พูดสิเซตนี้มีพูด <laughs> ใช่คนใต้นั้นเวลาพูดเซตไม่ได้นะต้องพูดว่าเซตนี้เอาไปเลยเซตนี้
แซดเน่ เซตนี้เอาไปเลยเซตนี้
ดูแลความเปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็ม
ใช่มันวูบเข้ามานั้นมันแบบบางทีมันแสบตานั้น
ทำไมพูดเก่งอ่ะ
ดัดจริตด้วยอะไรด้วยนั้น
<laughs>
แม่อ้นบอกว่าทำไมพี่ย่าทองแดงไม่ได้อ่ะเพราะว่าพ่อเป็นใต้
ทองแดงไม่ได้เพราะพ่อพูดใต้ไม่ได้
อ๋อพ่อไม่แหลงเลย
คือพ่อย้ายเข้ากรุงเทพตั้งแต่4 ขวบคือปู่ย่าอยู่นู่นแล้วส่งลูกมาเรียนกรุงเทพเข้าเมือง
อ๋อพ่อก็เลยไม่ได้ว่าพันพรือมาเลย
ใช่ไม่มีความทองแดงแต่ว่าผิวคือผิวคนใต้นะพ่อ
ผิวใต้ใช่ไหมแต่มียังไม่ได้จะใต้
ได้แม่ไง
มีเหมือนคนจีนเลยอะผิวแบบสว่างมาก
จริงเหรอ
เข้าใจไหม มีลูกค้าถามมากับคุณธัญเรศ
จ๋า
วิตซีนั้นทานช่วงไหนดีสุดคะทานมา5 ห่อทานหลังตื่นนอนตลอดอุ้ย5 ห่อแล้วนั่นคุณหญิง ขออนุญาตบวชชีพราหมณ์ให้ได้ไหม
ทานตอนเช้าถูกต้องแล้วค่ะวิซีเนี่ยเราควรจะทานตอนเช้าอยู่แล้วระหว่างมื้ออาหารนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ทานอาหารอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวมันไปกัดกระเพาะ
ใช
แต่ถ้าเกิดว่าทานระหว่างมื้ออาหารนะได้เลยนะคะผสมนมผึ้งไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะทานให้ช่วยเรื่องการนอนหลับให้ทานนมผึ้งนมผึ้งจะทำให้หลับสบาย
่ นี่ตัวนี้
ให้ชงดื่มก่อนนอนได้เลยวิซีเนี่ยช่วงกลางวันได้นะคะแต่ถ้าใครอยากหลับลึกโกลวาล่าช่วยเรื่องหลับลึกดีงามโกลวาล่านะคะ
ใช่ ใครอยากปลดปล่อยปาเลสไตน์เป็นทะลักทลายก็ไฟเบอร์พี่ย่าไป
ใช่นี่ค่ะไฟเบอร์
คือพี่ย่าเนี่ยเขาพยายามจะผลิตสินค้าตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าดูแลทั้งหมดทั้งนอกและใน ทั้งหมด นอกในไส้พุงได้หมดเลย อยากจะระบายก็ไฟเบอร์เข้าไป อันนี้ตัวเนี้ยพี่ย่าขายดีมาก
เฮ้ย เรามี flash sale ไหม
อะไรนะ เออแฟลตมาอพาร์ตเมนต์
ยูกิขอ flash sale หน่อย
พี่ยูกิคุณไอซ์
เอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดี
คุณไอซ์เพิ่มสินค้าหมายเลข7ลงไปคืออะไรคะพี่ยูกิ คุณไอซ์
เลข 7คืออะไรคะ
วิซีไกลโปวิซีจ้ะ
อุ้ยซื้อวิซีคุณไอซ์ คุณไอซ์โอนเลย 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 โอนเลย โอนเลย ชมสไตล์เข้ามาค่ะ คุณชมนี่เป็นตัวแทนของเราค่ะ ขายเก่งมากค่ะ
คุณชมพู่
คุณชมพู่ใช้
ขายของแท คุณช่มพู่นะคะ ใครอยากซื้อสินค้าของยาลิยาหรือยานิต้าไปซื้อที่คุณชมพู่ได้เลย
คุณชมพู่ได้เลย
ขายของแท้ นี่
ตอนนี้พี่เมย์ก็แพ็คแสบมือไปเลยดีกว่ากลัวอ้นสีน่ะ มาขามอ่ะ คุณเมย์กำลังจะออกน้ำพริกตัวใหม่
รอเลยค่ะ
เพราะว่าอินใน TikTok มันต้องมีอย.
อร่อยแน่
ไม่มีอย.
เอาต้องรออย.
มารวบ
ก่อน แต่อย่างนี้ไม่เป็นไร
ขออย.มา6 เดือนแล้ว
ไม่นานจัง
ก็ขอมั่งไม่ขอมั่ง <laughs> คุณก็รู้ว่าน้องคุณอ่ะ ขายแบบยังไง
บ้านบ้าน
บ้านๆเอาแต่ใจตัวเองเวลาของมาก็ขายเวลาของมาไม่ก็
บ้าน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  ใช่ก็ดูสิในตะกร้ามีอยู่กี่ชิ้นแล้วนั่นน่ะ
แล้วก็ รีบๆรวบไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ขึ้นล็อตใหม่
คุ
อะไรคะ
ณชัดเพิ่มสินค้าหมายเลข6ลงในตะกร้า
โอนด้วยค่ะคุณชัดค่ะโอนค่ะ เราจะเถลิงคุณชัดให้ค่ะ
เจ๊บอกขอ flash sale นมผึ้งจัดไปมา
จัดไปค่ะ คุณชมพู่แวะมากดมาขามอุดหนุนกันเองน่ารักที่สุดค่ะคุณชมพู่
นมผึ้งเอากี่ชิ้นคะ
เอากี่ชิ้นพูดมาค่ะ
พูดมาเลย เดี๋ยวจัดให้ flash sale จ๋า
ใช่ flash sale อพาร์ตเมนต์เซลค่ะ คุณชมพู่ อ๋อ
เอาเหรออ้าวถูก
เอาเหรอ งั้นเปลี่ยนช่องไหมล่ะ ชิบหายละ อุ้ยขอโทษค่ะ
เดี๋ยวนะยังทำไม่ได้มีปัญหาหลังบ้านนิดหน่อย
ขอโทษค่ะ 3 ชิ้นค่ะพี่
3ชิ้นอยากนมผึ้ง
เจี๊ยบเอาอะไรเจี๊ยบเอาอะไร นี่พี่เมย์
มะขามหยีอร่อยมากคุณชมสไตล์ชมพู่ขอขายของแท้บอก
หยีซิ่งหรือหยีบวยชมพูดพูดชมพูดพูด
มะขามหยี
นี่ใครเป็นแม่ค้าออนไลน์อ่ะแล้วก็ไลฟ์อ่ะมาขามครูอ้นศรีนี่ช่วยชีวิตเขาได้เยอะเลยนะ
เลิศ
พอเขากำลังแบบคนเหลือ9 คนอย่างเงี้ย เข้ามาเลยค่ะกำลัง <laughs> ใจกำลังจะเสียชีวิตอ่ะเปรี้ยวจี๊ดอัดเข้าไปอ่ะนางมีกำลังใจขึ้นมา
<laughs> จะได้ตื่น จี๊ดเลย
คุณจูนเพื่อนพี่ย่าสั่งไฟเบอร์ไป10ห่อว้าย
โอ้ พี่สาวคุณเขา
นางอยู่อเมริกา
อยู่อเมริกา
แล้วพี่จูนกับพี่ย่าเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันก็คือพี่จูนนี่แหละเส้นใหญ่ที่ทำให้ดิฉันเนี่ยได้เป็นหลีดสีแดงกับพี่ย่าพี่ย่าเป็นประธานเชียร์ดิฉันได้เป็นหลีดสีแดงเพราะพี่จูนค่ะ
คุณจูนเขาบอกว่าถ้าไม่เอาน้องสาวเขาเป็นลีดเขาจะไม่สอนเราเต้นลีด
ดิฉันขอปักหมุดครัวอ้นสีก่อนนะคะ10แต่10ห่อจริงๆพี่ย่าเขาซื้อเอง
จริงเหรอเหรอ
แต่ไปกดตรงที่ มันจะ
แล้วไม่บอก
บอกทำไมย่ามันต้องเกรงใจกันบ้างฮะ
ก็จะได้แบบว่า
ชิบหายลืม ทำไมไม่บอกพี่ย่าพี่เมย์พี่ย่าเขาจะได้รายการตุนตุน <laughs> พี่ย่าเขาจะได้รายการคราวหน้าคุณจูนถ้าสั่งพี่เมย์อีก
อืม
ให้พี่เมย์บอกมา
อื
จะได้ให้ราคาตุนตุน
ม อืม
เพราะว่าพี่ย่าเขาจะได้ไปเอาของปลอมมาขายให้พี่เมย์ให้พวกเราจ้ะ
<laughs>
แต่ว่าไฟเบอร์เนี่ยถ้า ใครชงน้ำดื่มไปเราต้องจิบน้ำด้วยนะคะ
ใช่จิบน้ำเพื่อให้ไซลิพักซ์มันพองแล้วมันจะได้ไหลไปตามการขดของน้องไส้ของเรานะคะ
โอ้ ใช่ เดี๋ยวมันจะไปอิเคดะคารุอึ เป็นชาวญี่ปุ่น เราสวยค่ะเราเลยได้เป็นลีดเนมเซ็นทรัลแจ้งหยุด
3 4
เซ อุ๊ยพี่มีขอโทษโดนหัวขอโทษ
อืม
เส้นสายสุดๆใช่เพราะว่าประเทศไทยมันต้องมีเส้นสายอยู่แล้วนะจ๊ะไม่งั้นเราจะได้เป็นเหรอจ๊ะลีดมาแต่ไม่ได้เป็นง่ายๆนะจ๊ะต้องสวยจ้ะดิฉันไม่สวยดิฉันเป็นได้จ้า
เราเน้นของแปลก
มีแต่ก่อนเราเอาตังค์ที่ไหนจ่ายค่าช่างหน้าช่างผมอ่ะ
สี่ไม่แล้วค่าจำได้ป่ะค่าหน้าจำไม่ได้ว่าหน้า500หรือผม500
ก๊อฟมันยังไม่ตายมาจากชาติที่แล้วเลยเนอะทำไมเรายังไม่มีปอร์เช่มีกอล์ฟอ่ะ
ใช่ถูก ถูกแล้วค่าชุด4,000ตอนนั้นเครียดมากว่าค่าชุดตั้ง 4,000 อืม
โอ้ไม่มีตังค์อ่ะผ้าเพอเนาะ
ใช่แล้วหามาจากไหนอะ4,000ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นเราไปทำ
เครียดมากเลยแต่พี่ขอพ่อแม่แล้ว4,000คือสำหรับเราตอนนั้นคือเยอะมาก
ของพ่อแม่นั่นแหละใช่ไหม อ้นว่าแม่อ้นน่ะน่าจะไปเปียร์แชร์มา เพราะแม่คงเล่นแชร์แต่ก่อนเขาก็มีเท่านี้ไง
<chuckles> อืม อืมอืมอืม เครียดแต่ก็ต้องทำให้มันผ่านพ้นไปเพราะว่าเขาออกแบบชุดมาคือ4,000
4,000แล้วเราชนะใช่ป่ะสีแดงอะแต่การชนะที่โรงเรียนอะมันคือไม่ได้เงินไงมันได้หน้า
อืม อืม ได้หน้าและได้ถ้วย
ซึ่งแต่ว่าตอนนี้ถ้าย้อนไปอยากชนะไหมก็อยากกันเนาะ <laughs> อยู่บางใหญ่แล้วค่ะอุ๊ยอยู่แถวบ้านอาม่าน้องอาทิเลยน้องเนมอ๋อเนมกับพี่เตยอยู่แถวบางใหญ่อะค่ะมีอ๋อเหรอ
ใช่อยู่บางใหญ่
ให้นางย้ายมาแถวเลียบด่วนสิ
คือบ้านเตยอยู่แถวบางกะปิแต่บ้านเนมอยู่แถวนู้นเขาก็จะต้องไปดูแลกันเพราะแม่เนมอยู่คนเดียว
อ๋อแล้วเวลาเขามาหาพี่ย่าก็คือไปนอนบ้านบางกะปิ
ไม่
กลับบ้านบางใหญ่
ใช่ก็กลับบ้านบางใหญ่ค่ะ
มีบางทีเราต้องโอนให้เขา300 500นะค่ะ
เขา rich เขา rich
ล่าสุดจะเล่า จะไปถ่ายรายการซอกแซบ
น่าสงสา
สงสารมากรายการซอกแซกเนี่ยงบแบบงบมีเท่า
ร
เดี๋ยวหา
ฝาหอย
ฝาหอยก็ยังเยอะไปอีกงบมีเท่านึกออกมา
ฝาหอย
คือก็ได้เรี่ยรายเราก็เรี่ยรายเหมือนกับแบบเรี่ยรายเงินไปช่วยน้ำท่วมแถวเชียงรายแถวอะไรเงี้ยเราก็เรี่ยรายช่าง
อืม
ที่เราแบบบอกว่าอย่าไปเมาส์ใครนะอะไรรู้กันแต่กับเราตรงนี้คนกี่คนเนี่ย148คนโอเคน้อย เราได้
150แล้วเพิ่มมาอีก2คนแล้วทำไง
ไม่ลิชค่ะแก้ข่าวเนมเอาหน่าเราก็ไหลๆไปเสร็จเราก็เลยบอกว่าเราก็ไปเรียอะไรยว่า150กว่าคนตรงนี้อย่าแพร่งพรายได้ไหมล่ะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าช่างอ่ะเขาจะไปเมาส์เราลง
อืม
โซเชียลหรือเปล่า เราก็บอกว่าคนละ750ได้ไหมเพราะเรามีงบอยู่1,500
อืม น่าสงสารเนาะ
แต่ขอสวยเท่า12,000ได้ไหม
เออใช่ต้องแบบว่าเต็มที่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อเราก็ดิวใช่ไหมมี แล้วเดี๋ยวพี่จะลงพี่จะโพสต์ลง โซเชียลให้
อืม
เขาก็บอกว่า
อืม เราก็เลยได้ราคา750
ใช่ช่าง700ช่างหน้า750ช่างผม 750
อ๋อ 750
ก็เลยบอกว่าแต่งสไตล์เดียวผมก็ทรงเดียวใครจุกจุกใครโอนเข้ามาเนี่ยดีมากเลยสงสัยจะสงสารเราอะ
อืม จริงเหรอไหนอะ
เคยเจอคุณธัญญาตัวจริงสวยมากหน้าสด
ขอบคุณนะคะ
วางตัวดีมากอุ้ยคุณจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณนะคะ
คุณจุบุจุบุ
แล้วก็สวัสดีครับพี่ๆ
คุณหนุ่ย
คุณ หนุ่ยพิจิตรรู้ได้ไงเป็นหนุ่ยทำไมไม่นุ้ยหรือหนุ่ย
เพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย
หรือไม่หนุ่ย
เขาอาจจะเป็นไข่นุ้ยได้แต่ว่าพอเราพูดหนุ่ยปั๊บถ้าเราพูดชื่อเขาผิดเขาจะพิมพ์มาว่าผมชื่อนุ้ยครับอย่างนี้ไง แต่เนี้ยเขายังไม่พิมพ์อะไรมาเขาแปลว่าคงชื่อหนุ่ยแหละ
อืม <laughs> หนุ่ยครับหนุ่ยเห็นไหมคุณหนุ่ยคุณหนุ่ย
หนุ่ยครับเห็นไหมเขาจะพิมพ์เข้ามา
หนุ่ยครับเห็นไหมเก่งมากคุณอ้น
คุณหนุ่ยอยู่พิจิตรตกลงคือคนพิจิตรใช่ไหม entertain <laughs> เดี๋ยวไลฟ์เงียบ
สองคนนี้หน้าเด็กมากๆค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณหมอของเราสองคนด้วยนะคะขอบคุณหมอโจ้แล้วก็ขอบคุณหมอที่โคเรียทาวด้วยค่ะโคเรียทาวค่ะ
ขอบคุณ ไวมาก
ใช่ไหมคะ อะไรนะ
เหรอ
ไม่
แล้วทำไมถึงอย่างเงี้ย
มันซวบไปเองไม่รู้
เนี่ย เหรอ
ใช่
ไวมาก
บวบไปเลยเป็นสีเทา
จังหวะเมื่อกี้คืออะไร
มีคนเล่นบ่อยอ๋อเล่นบ่อยแปลว่าคุณหนุ่ยบอกว่ามันไม่ขำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะ
มีคนเล่นบ่อยตกลงคือคนพิจิตรใช่ไหม
เอาเหรอ
มันเป็นมุกแบบซ้ำๆเดิมๆจังหวะเมื่อกี้เนมเข้าใจปะล่ะมันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถ้าเจอ
เราต้องขำสิเราต้องขำ เคยเจอคุณอ้นหน้าสดน่ารักมากครับคุณเอแอนนา
คุณเออนันต์ คุณเออนันต์ มันต้องปากกันแหละเพราะว่าถ้าสามีเราเถลิงเรานั้นละมีก็มีอยู่คนเดียวที่ชมอ้นในประเทศไทยนั่นน่ะ
เออเราต้องปักเลยค่ะ
เขาก็รักของเขาเนอะผ่านพิธีมาด้วยกันนั่นแหละมี
<laughs>
พี่เป๊กเคยมาเมาแล้วชมพี่ธัญญามาหรือไม่เมาก็แล้วบอกธัญญาน่ารักค่ะตั้งแต่ เชื่อว่าเชื่อแฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปหอมหูมีไหม ม
ไมี่
เล่านิดนึงนะแบบประทับใจนิดนึง
ขอนึกก่อนนะไม่มีอ่ะ
แต่ห่วงถูกไหมไอ้ห่วงน้องห่วงแน่เห็นไหม
สวยมากสวยมาก
เวลาพ่อห่วงทำยังไงอะแม่
เจี๊ยบซื้อสินค้าหมายเลข2
เจี๊ยบซื้ออะไรนักหนาหยุดซื้อเดี๋ยวนี้เจี๊ยบ
เจี๊ยบทำงานเพื่อมาเปย์พวกเรา
กดนมผึ้งสมทบทุนแม่ค้าค่ะโอ้เจี๊ยบพี่ได้ค่าหน้าปอเช่เพิ่มแล้วไม่ต้องคนละ750แล้วว่ะเจี๊ยบ
โอ้ ย
เขาก็ยอมมาด้วย750แล้วเจี๊ยบยังจะเสริมให้ทำไมล่ะ คุณเออนันต์ชมกันเองเลยใช่จ้ะคุณวันเวทิเกต
ก็ต้องชมคุณภรรยานะคุณภรรยา
ใช่เวลาลุงเอให้กำลังใจนะร้องไห้นะ
เคยทะเลาะกันไหม
เฮ้ยแต่ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆอะมี
ทะเลาะโกรธกันจริงจังเคยไหม
ทะเลาะกันเรื่อง มีก็แต่ว่าตั้งแต่เป็น10
หืม
ปีแล้วนะคะทุกวันนี้ร้องทะเลาะ
ไม่ทุกวันนี้แบบที่อยู่กันปกติที่ไม่ได้มีเลยอืม
ไม่มีแล้ว ก็มีส่วนใหญ่จะอ้นจะเป็นสารตั้งต้นใช้อารมณ์กับลุงนะ
อืมสงสารลุง
ฟุดฟัดแล้วบอกว่า ทำ ก็ใช่
ในยังไงอย่างเช่น
ทำไมเธอพูดคนอื่นเธอพูดกับคนอื่นดีๆเธอพูดได้ทำไมเธอพูดกับพี่เราต้องตะคอก
อ่า
I'm a Barbie girl in the Barbie world ก็ถ้าเราไม่ทะเลาะเราไม่ตะคอกคนในบ้านเราทะเลาะกับที่ไหนล่ะหนูจะกล้าตะคอกพี่หรอพี่ยา
ใช่ไหมแต่เราก็
อ่ะเวลาพี่ใส่อารมณ์พี่ใส่กับใคร
นึกภาพไม่ออก
บะหมี่มาเฟียก็รู้อยู่
ก็รู้อยู่เออเป็นมาเฟีย เฮ้ยทำอะไรอย่างนี้วะอะไรเงี้ยอย่างนี้เลย
อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้มะ อ่ะคุณเคยเห็นคุณธัญญาทำออกจอไหมล่ะอย่างเงี้ย อ่ะสมมติว่าอ่ะพ่อตาเหลือกอยู่แล้วอะมีก็สักสองอึกแล้วมีอดีตผ่านมาอดีตเข้ามาใจแวบมีก็เดินไปเลย
<laughs>
เราพูดว่า
ไปนอน
อ้าวก็ เขาเพิ่งเริ่มน้ำแข็งเพิ่งสองแก้วเอง
<laughs> ไปก็เริ่มรำคาญไงไปนอน
แล้วถ้าเขาแบบเอ้ยธัญญาธัญญาแล้วพี่เป๊กก็แปลก จัดการกับทุกคนยกเว้นภรรยาตัวเองจะไม่เขาจะหลีกเลี่ยงถูกไหมเขาจะหนี
ก็รู้ว่าเดี๋ยวมันยิ่งครุกรุ่นเดี๋ยวมันจะระเบิด
แล้วตอนที่พี่ทลายโต๊ะอ่ะ พี่ ถลกผ้าปูหรือพี่เดินขึ้นไปเลยหรือมีหลายเวอร์ชัน
จำไม่ได้ อ่ะมันหลายเวอร์ชั่นมากอ่ะ
มีเดินขึ้นเลยไหมคะ
ขึ้นโต๊ะเหรอขึ้นไปนอนมี
รันเวย์ ขึ้นโต๊ะมีไหม นอน
นอน
เล่าหน่อย
<laughs>
<laughs> ทุกคน เราคงต้องซื้อสินค้าแล้วเบนฟังเรื่องพี่ย่าเร็ว ขึ้นยังไง ก็คือเมา
อืม
เต็ม10เมาเท่าไหร่วันนั้นที่ขึ้นโต๊ะ
โอ้โหมันจำมันแทบจะจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะภาพตัดภาพหายไปแล้วอันนี้เพื่อนเล่าอันนี้เพื่อนเล่า
ภาพหาย แต่ที่รู้ว่าขึ้นโต๊ะคือเพื่อนเรา
คุณน้ำเล่าให้ฟังคือตอนเช้าตื่นมาแล้วแบบ
เราว่า
หันไปเจอหน้าน้ำ เลยแบบ
ตกใจไหมอยู่ดีๆแบบเฮ้ยอะไรวะ
อยากจะคุมโปงอีน้ำก็แบบ
มึงเลี่ยมากพี่น้ำพูดอย่างนี้
<laughs> เลยบอกว่า ทำอะไรไปบ้างพอนางจะเล่า
แล้วเขาไม่ได้ record ไว้หรอ
ไม่ได้ record พอถามว่าทำอะไรไปบ้างพอนางจะเล่าไม่ต้องเล่าไม่อยากฟัง
เขินนะเนาะแต่โดยรวมภาพรวมแล้วก็คือรู้ว่าขึ้นโต๊ะ
ขึ้นโต๊ะแล้วก็มีบุคคลที่เราไม่ได้สนิทเนี่ยอยู่หลายคนด้วย อยู่เยอะแล้วเราก็ไปขึ้นโต๊ะที่เขานั่งกันอยู่แล้วแบบ ต้องไล่โทรทีละคนเลยอะแบบขอโทษขอโทษนะปกติเราไม่ได้นิสัยอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษเหรอ เราก็นิสัยอย่างนั้นแหละแต่ว่า <laughs> ปกติเราไม่ได้ทำแต่อันเนี้ยไม่ปกติแต่เราถามว่าเราทำได้ไหมเราก็สุดผ้าเหมือนกัน
อืม
เอาหงอาหารจบจานเจินแต่
ไม่รู้เลยจริงๆเพราะไม่กล้าถามรายละเอียด
ดูวงจรปิดสิ
ไม่กล้าดูเลยอ่ะ ไม่กล้าเลยจริง
ต้องให้รางวัลเขาเขาชนะดิฉันถ้าเรื่องนี้
ๆคุณคณิ้งถามว่าขึ้นโต๊ะทำไมคะเพิ่งเข้ามา
อารวาจ้ะอลว
อะไรว่า
อลวนิดนึง
พี่อ้นไปเรื่อยมากหนูขำมาก
หนูเข้าใจไหมล่ะ น้องออม พี่ย่าเขาไม่ธรรมดาเข้าใจไหมเขาคือว่าองค์แม่ประทับองค์พอองค์แม่ประทับปั๊บลงองค์มาเฟียเลย ลงองค์มาเฟียเท่านั้นที่จะโดนองค์แม่ แล้วองค์มาเฟียก็จะแพ้องค์แม่เท่านั้นก็จะเดินเข้าห้องแล้วนอนคุณคิตตี้ซื้ออะไรคะบอกพี่ย่าค่ะ
อะไรเอ่ยอุ้ยหมายเลข8
คุณยูกิ ตะกร้าเก้าคืออะไรคะ คุณช็อกโกบอยตอนนี้ดิฉันแจ้งยอดก่อนว่าดิฉันจะลงไลฟ์ได้หรือยังรวยยังก่อน
ตะกร้าเก้าหยีบวย
ยีบวย
ยี่บวย
คุณซื้อยีบวยนี้เหรอ คุณจะต้องออกไปซื้อนะเราไม่ได้ปักนะถูกไหมล่ะ
ปักอยู่หรือเปล่า
เอออ๋อปาก
ไม่ปักไว้เปล่าอำวางไว้ด้วยสิ
หนูเข้าใจหนูขำเออออมเก่งอ่ะออมเข้าใจใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะ อ่า
ใช่ครับเท่าไหร่อ้าว แล้วซื้อยังอ่ะ <laughs> อย่าถามที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตะกร้าเหมือนกัน <laughs> คุณโชคชัย แล้วคุณบอกว่าคุณซื้อได้ยังไงอ้าวคุณโชคชัยซื้อปะเนี่ยเดี๋ยวเช็คประวัติคุณโชคชัยก่อน
เช็คประวัติเช็คประวัติ
คุณโชคชัยนี่คุณก็แปลกคนดิฉันไม่ได้เป็นแม่ค้าที่เก่งค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ100
ก็มี130ถ้า130คือใส่กระปุก100ก็คือใส่ถุงคุณโชคชัยเหน็บกางเกงในได้แล้วจะมีโลครึ่งโลเลยแล้วแต่คุณโชคชัยไปขายกินส่วนต่างก็มี
อ่า มีใส่ถุงกับใส่กระปุกนะคะ
อะไรอะมี จัดการสิคุณโชคชัยโอนละ
เออ
ปลอม ไหม
แต่บางคนเขาก็ไปจัดเขาก็เขาอาจจะใช้คูปองแล้วก็ไปแล้วก็ร่วมแคมเปญ
บางทีเขาใช้คูปอง คุณหนูครูปรีชาค่ะบางทีเขามีแคมเปญนะคะ แคมเปญที่ไม่ใช่แชมเปญ
คณิ้งเพิ่มสินค้าหมายเลข12ลงในตะกร้า
คณิงซื้ออะไรอีกแล้วเนี่ยแข่งกับคุณชมพู่อีกแล้วคณิงซื้ออะไรไปขายในไลฟ์แล้วสิ
คณิ้งซื้ออะไรหรอ เปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยว อ๋อเปรี้ยวจี๊ดเหรอจ๊ะ คุณอ้วนเล่าเรื่องผีใหม่แล้วสามีเขาเนี่ยแฟนเขาเป็นตำรวจ สอนเขาชอบพูดว่า รักแฟน
อืมหลงแฟนอย่างเงี้ยหรอหลง
หลงใช่ บ้านเขาอยู่ไกลแต่เขาก็ชอบมาหาผู้ชายอยู่ที่มาเฝ้าผู้ชายที่หน้าคูปอน28
เวลามีแฟนมันจะหลงแฟนกันนานเท่าไหร่
ก็บัวว่านั่นแหละแต่พวกเรามันยาวไง
ไม่แต่มันก็ไม่มีมันไม่หลงหรอปะ
มันไม่ใช่ความหลงแล้วไงคะ
มันเป็น มันเนาะเออ
เขาถึงเรียกว่าคู่ชีวิตไงมีแต่คนสมัยนี้เขาบอกว่าเขาทำวิจัยมา
อืม
ว่าพอเกิดอะไรขึ้นน่ะไม่ค่อยซ่อมแซมกันก็ได้แต่หักแต่ทิ้งกันไป
อื มก็ไปกันเลย
สมัยโบราณเนี่ยได้อยู่เหมือนพ่อแม่เราอ่ะ
อืมอืมอืม
พ่ออ้นจะติดแคดดี้ยังไงหรืออะไรไงแม่ก็พักไปร้องไห้นิดนึงแล้วก็กลับมาร่วมชีวิตคู่ได
อืม แล้วเป็นไห้มพ่อแม่อยู่ด้วยกันแล้วเวลาคุยกันตีกันตลอดเวลา
ตลอดทุก2 นาท
เออีเป็นเหมือนกันเลยอ่ะ
คือเขาตีกันนะแต่เขาก็อยู่ด้วยกันได้นะ
อืมขาดกันไม่ได้เป็นไหม
ได้จริงพ่อเนี่ยกำลังวินิจฉัยกับลุงเอว่าพ่อเนี่ยคุณบัญชาขาดแม่ไม่ได้เพราะแม่บริการตลอด
อืม
แต่แม่อยู่ได้ด้วยตัวอ้นเองเหมือนอ้น
อืม
แต่ถ้าเทียบกับการบริการแล้วเนี่ยพ่อต้องการการบริการมากกว่าลุงเอ
อื
พ่อนี่คืออย่างนี้เลยเธออยากกินมาม่า
ม
แม่ก็ต้องมาม่าในสูตรของแม่ด้วยนะอ่ะ
โอ้ย
เธอกาแฟ เธอขนมเธอเอาไปข้างนอกอย่างนี้
จริงเหรอน่ารักอ่ะ
แม่คือนางคว้านางคว้า
อืม
คนใต้เขาเรียกนางคว้า
นางคว้า
ซื้อแล้วค่ะเปรี้ยวจี๊ดของโปรดค่ะนิ้งค่ะ คุณอ้วนบอกว่าอยู่กันมา12 ปีเห็นกางเกงในกันแล้วกี่ครั้งคะคุณอ้วนรบกวนช่วยบอกด้วยค่ะดิฉันจะปักหมุดค่ะ คุณอ้วนซักกางเกงในให้แฟนไหมคะเล่าหน่อย มีทำไมไม่ทำผลิตภัณฑ์ซัก กางเกงในออกมา
พอก่อนไหม
<laughs> ทั้งหมดนี้
ตอนนี้เต็มไปหมดแล้วค่ะเราต้องระบายของก่อนนะคะ ลุงเอกับตั๊กแตนของเขา
ใช่คลิปตั๊กแตนคนดู40,000ตั๊กแตนตัวยาวอ่ะ
น่ารัก ดูอยู่เหมือนกันน่ารักเชียว
นางคุยกับตั๊กแตนว่าให้ตั๊กแตนจะกินกะเพราไหมตั๊ก้แตนกิ่งไม้
ตั๊กแตนกิ่งไม
เออมันก็เข้าใจเกิดมาเนาะมันก็เหมือนแบบมันก็
เขาอยากไปกินข้าวกับลุงเอ
ยาวๆเนาะ
ทุกซอกทุกมุมคุณอ้วนบอก เห็นหมดแล้วเนาะแบทแมนเนาะ อะไรแปะกับอะไรตรงไหนตรงไหนแกะออกมาเราก็ช่วยกันอย่างนี้
แบทแมนกับอังกะลุงเหมือนกันไหม
ฮะ
อังกะลุงกับแบทแมนเหมือนกัน
แบทแมนกับอังกะลุงเราต้องอยู่ด้วยกัน อังกะลุงต้องประกอบกับแบทแมนแบทแมนก็ต้องอยู่กับอังกะลุง
อ๋ออังกะลุงก็ต้อง
ใช่แต่บางทีแบทแมนก็ไปติดอยู่ข้างขา <laughs> มี
<laughs> เพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวนี
ใช้ตัวนี้
้
แซะ verb to แซะ
ตัวนี้
นี้ภาษาอังกฤษ verb to แซะคืออะไรอะแซะ
เมื่อก่อนอ่ะ
แซะ
สะกิดออกอะเดี๋ยวก่อนพูดก่อน
เออ
ชอบคำว่าแซะอะภาษาไทยมันลึกซึ้งสุดแล้วเนาะ
แซะ
มันมีคำให้ใช้เยอะอะ
ใช่
แซะกับแงะ
แซะกับแงะอะเพื่อนๆแซะภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรเพื่อนๆพิมพ์มาหน่อยค่ะ
แงะแงะภาษาอังกฤษว่าอะไร ต้องถาม Chat GPT
ต้องใช้คำว่าสกัดไหมภาษาอังกฤษ
ได้ แซะภาษาอังกฤษพูดสิ
Open ได้ไหม
Open
Open มันเปิด
มันเปิดมันไม่
ไอ้มันต้องแซะ
crack
ต้องใช้สกัดไหม
มันไม่ crack
เอ่อ dig แบบ dig อะ
ตกใจดิกเลย
ไม่ใช่อย่างนั้น แบบ dig dig ในที่นี้คือขุด
นึกว่ามีพูดกระเลียวจูออกมาแล้วกัน <laughs> อ้วนหัวเราะ
ไม่
อ้วนชอบ
นี่
dig
วันนี้ผมพูดไปก็แอบตกใจตัวเองเหมือนกันไม่ได้หมายความอย่างนั้น
digging ใช่ไหม digging คือการแซะ
ใช่การขุดอะ dig
การกูอ่ะ
dig the
D I ยังไง D D I
dig
D I G T O R Y เลย
เหมือนแบบ dig the ground หรืออะไรอย่างเงี้ย
digging โอเคโอเค
ไม่เราขำมากมองหน้ากัน
ใช่จริงด้วยคือขุด dig คือขุด
ใช่ไหมเห็นไหมเก่งไหมอะ
มีเก่งก็คือลูกครึ่ง ออมเข้าใจไหม The act of using tools or hands to remove material typical soil ใช่ไหมก็คือแซะและสู้ออกมา
ไหน ใช่ ใช่ from a surface often to create a hole
surface create a hole สิ่งนี้ you can create your hole <laughs> นี่ soap
ตก
soften soap
แล้ว
Pink Aura
soften soap to create your whole a whole new world
โอ้โหคิดได้ไงเนี่ย คิดได้ไงเนี่ย
แล้ว
you know
อังการุงจะเสียงดี
อังกะลุงจะแบบคล่อง
ไหนอังกะลุงนะมีเสียงไง
อังกะลุงก็คืออยู่กับแบทแมนกรองกรองเดี๋ยวเปิดอังกะลุงให้ฟัง เสียงอังกะลุงอังกะป้า
ต้องเอาเสียงโด่ง
ใช่
ใครได้ใช้เนี่ยตัวเนี้ยช่วยรีวิวหน่อย
เสียงอังกะลุง
มันดีมากอะ
ขับรถกว่า
ทำมาแล้วสมมตินะถ้าวันหนึ่งอะ
มาคุยกัน
ไม่มีคนซื้อแล้วอะแต่เรายังติดมันอยู่เราจะทำยังไงเนี่ยผลิตใช้เองคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ทำยังไง เราโดดสะพานจังฮีสิ <laughs> เราก็หาทางออกไม่ได้ น้องเนมบอกว่าได้เลยแหละ
อะไรเหรอ
เนมก็ชอบเรา
แบมบูแบม39เพิ่มสินค้าหมายเลข2ลงตะกร้า
คุณแบมบูคุณซื้ออะไร เราต้องออกให้นี่ให้เปล่าใบอนุโมทนา เอ้ยใบอุ้ยใบอุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเป็นประเด็นอยู่
อุ้ยใบกำกับภาษีอ่ะเออเวลาเราซื้อออนไลน์เราขอใบกำกับได้นี่นะมีบางร้านเขาออกให้นะ
หมายถึงซื้อในนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
บางคนมันมีแหลดบุตรมา
มีมันต้องมีนะอืม
ยากเนาะเหมือนกับเขาก็เอาใบกำกับภาษีแนบใส่ลังไปอ่ะ
อ
มันืต้องบริษัทใหญ่ๆอ่ะเนาะ
ม ใช่ใช่
อันนี้เราเป็น SME ตีแตกเนาะ
เรื่องนี้ไม่มีความรู้ด้วยค่ะ หอยนุ่มใช้แล้วชอบมากใช้ได้ทั้งตัวเลยน้องเจี๊ยบบอกถูกต้องเนี่ยกับลุงเหรอ
เสียงอังกะลุง มีเสน่ห์นะอังกะลุง เซ็ตชุดโฮสบู่โกคือดียังไงนะ
เซ็ตชุด โฮก็คือโฮอันนี้แล้วก็
อ๋อนี่คือโฮเหรอคะ
สบู่โฮสบู่อ่ะเมื่อกี้ไง เมกะโฮ
อ๋อเมกะโฮลืมโฮนิเวิร์
แล้วก็โกรอ๋อโกร
โก
นี่โอ้ย
โอ้ยมาโฮกับโกอย่างนี้แล้วก็งงเลย
ดูแลเรื่องผิวให้สว่างกระจ่างใสและสะอาดสะอ้านหอมกรุ่นนะคะนี่เลย3ตัวนี้นะคะ
ใช่ คุณเล็ก301กำลังช้อปปิ้งตะกร้าหมายเลข8ค่ะคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนะคะกำลังช้อปปิ้งหมายเลข9คุณณภาเล็กอ๋อกำลังหมายเลข9ด้วย
ฮาปปี้บอกสบู่หอมกุหลาบมากหนูใช้ทั้งตัวเลยค่ะเลิศมันใช้ทั้งตัวหอม
ที่สุด แวนเองกดหมายเลข11ค่ะสบู่หอมกุหลาบมากเดี๋ยวปักฮาฟี่ก่อน
สดชื่น
ทุกคนไม่ต้องทำงานนะคะขอให้ลาออกจากงานมาดูเราค่ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวเขาจะไม่มีเงินมาช็อปนะ
เอาเหรอ ก็ลองเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเอาของที่ซื้อไปมาขาย
เออจริงๆอ่ะของที่อยู่ตรงนี้ไปปักตะกร้ากันได้นะคะ Affiliate
ใช่ เรา affiliate ให้
ไปทำคลิปอะแล้วปักตะกร้าดูทุกคนมันดีมาก
อ่ะโอ้ยดีใจอ่ะใช่พี่ธัญญาสวยโอ้น่ารักเหมือนเดิมอ่ะโอ้ย
อ่าปัก
อ่ะโอ้ยเป็นชาวไทยใหญ่เหรอคะถึงชื่ออ่ะโอ้ย โอ้ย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 
เจี๊ยบบอกหยุดทำงานดูไลฟ์ก่อน
ใช่พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบควรจะลาออกที่สุดแล้วเพราะว่าดูไลฟ์เราตลอดน่ารัก
<laughs> เจี๊ยบลาออกไม่ได้เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
คุณเจี๊ยบทำงานอะไรมี
คุณเจี๊ยบเขา
ที่สุด
เป็น
ผู้บริหาร
ดูแลเรื่องเครื่องมือส่งโรงงานเครื่องจักร
โอ้ยเขาก็อนาคตไกลนะ
ใช่เขาอนาคตไกลค่ะเขารวยเขา rich
เขาไม่ควรลาออกนะ
เขาไม่ควรลาออกเพราะว่า
แต่ตำแหน่งเขาต้องใหญ่พอสมควรนะเพราะถ้าเขาดูไลฟ์เราได้ทุกเวลาอย่างเงี้ย
ทุกเวลาแล้วเขาก็ซื้อของเราตลอดทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง
เจี๊ยบอยู่บริษัทอะไรไหนพิมพ์ชื่อบริษัทสิ
ดูแลเขาไว้ เผลอๆเขาเป็นเจ้าของบริษัทหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขา rich
เออ
คือเงินเขาแบบว่ามันอู้ฟู่อ่ะมันเป็นเงินเฟ้ออ่ะ
อืม
ใช่เขาก็เลยสามารถที่จะแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูก
ไม่ต้องการหลักฐานอะไรด้วยซื้อแล้วซื้อขาด
ขอแม่มาซื้อได้ค่ะงานไม่ต้องทำหรอกค่ะ
พี่ออมพี่ออม่เอ็มครับพี่ออมเองครับหนูหัวเราะอย่างเดียวนะลูกอ่ะ
นี
แล้วลูกค่ะ ออมออมเป็นนักเรียนใช่ไหมเนี่ยออมดูโปรไฟล์ออมซิออมนิสัยดีเปล่า อ๋อยออมซ้อมลีดแน่นอน
น้องเด็กน้อย
ออมซ้อมบาสหรือซ้อมลีดออมมีกลิ่นตัวเปล่า เปรี้ยวๆไหมออม ใช่ค่ะมาออมตอบ
เซ็ตผู้เดินตาม โกลไว้กับสบู่หอยนุ่มของเรานะคะนี่เลย3ตัวนี้
นี่ อะไรที่หยาบตรงนั้นจะนุ่ม
และอะไรที่ดำมันก็จะสว่าง
มันจะวัดสว่างขึ้นมา
เพราะว่ายังเล่าไม่จบพี่ผู้คือ
คือญาติพี่ย่า
ที่ไปไหนมาไหนกับพี่อ่ะวันนั้นนางมา นางก็บอกว่าเธอ
เธอทำไม
สบู่เธออ่ะ
มันยังไง
มันทำให้ตรงนั้นฉันสว่าง
เธอเปิดซิ
นางมาอย่างนี้เลยนะมันสว่างจริงๆ
ใช้แทนไฟได้เลย
มีเมื่อมีสนิทกับพี่ผู้เคยอาบน้ำกับพี่ผู้มีต้องดู
พี่เคยต้องทายาให้พี่ผู้
บริเวณ
ตรงนั้น
อาโอ้ยบอกไปกดตะกร้าก่อนนะอาโอ้ยกดอะไรมาอวดด้วยนะพี่ทำบริเวณตรงนั้นเพราะพี่ผู้เกิดประสบอุบัติเหตุตรงนั้น
ใช่จะต้องแบบมีการ ผ่านิดนึงก็เลยต้อง ไปทายาให้ก็เลยรู้ว่าสีมันเป็นยังไงแต่เดี๋ยวจะต้องไปทดสอบว่าสีทุกวันนี้เปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะว่านางมาโฆษณาไว้ว่า
มันแยกกัน
สว่างมาก
แล้วในวันนั้นสีอะไร ถ้าเทียบกับม่านถ้าเทียบกับม่านถ้าเทียบกับม่าน
อึมครึมหน่อย โอ้ยม่านสว่างเลยจ้ะ
<laughs> ออมโอเคตามนั้นลูก น้องเอาไว้ที่ตะกร้านะ ถ้าเทียบกับม่านในวันนั้นของพี่ผู้ก็คืออันนี้สว่างกว่า
ใช่เดี๋ยวจะต้องไปดูว่าสว่างกว่าม่านหรือยังอาจจะเท่านี่เสื้ออ้น อันนั้นน่าจะใช้ไฮเตอร์แล้ว
ตายแล้วแสบตาไหมน้องเนมถาม
วันนั้นไม่แสบเพราะทะมึน
แล้วคิดดูดิพี่ย่าคือพยาบาลโบวี่ใส่พี่ผู้อ่ะเนมเพราะว่าอันนั้นตรงของพี่ผู้อ่ะมันแยก คือของเรามันก็แยกกันอยู่แล้วนั่นแหละเข้าใจแต่ว่ามันมีอีกจุดหนึ่งที่แยกออกจากกันก็ต้องใส่ยาแล้วพี่ย่าใส่ให้เพราะว่าพี่ผู้ไม่สามารถจะก้มก็เลยแนะนำวิธีพี่ผู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกพี่ผู้เอากระจกอ่ะไว้ข้างล่าง แล้วพี่ แต่พี่ก็เคยเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพียงแต่ไม่เคยเห็นลึกขนาดนั้น
ใช่วันนั้นก็เห็นเลย
พี่ตกใจไหมพี่คิดถึงว่า
ก็ อึมครึมดีจังเลย
นึกว่ารายการพี่ป๋องกระโพน คนอดฟรี
ฟรีจริงๆค่ะฟรีฟรี เออ
อึดอัดมากอึดอัดมากคนอดฟรี
คนอะไรเป็นฟรีตรงนั้น
มีมันเป็นสิ่งที่แบบ คือผู้ชายอะยังไงก็รับได้อย่างตอนที่ลุงเอไม่สบายอ้นทำให้ลุงเอทุกอย่างเลยนะอ้นเห็นหมดล้วงหมดแต่ไม่แต่เขาจะทำให้เราได้มาในวันที่เราติสเตียงซ่ะ
ก็ต้องได้เราจะให้เขาไอ้นี่หรือเปล่าให้เขาดูแลเราหรือเปล่า
พ่อจะช็อกมา พ่อ
อ้าวแล้วทุกวันนี้ไม่ได้เห็นเหรอ
ก็คงไม่ได้เห็นนานแล้วอะ <laughs> พ่อจำหน้าได้พยาบาลโบวี่บอกว่าพี่อ้นเปรียบได้เห็นภาพมากคิดดูดิพยาบาลน่ะเห็นมากี่อันแล้วว่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมค่ะ <laughs> เตรียมความพร้อมวันนี้เราจะติดเตียงขึ้นมาเราต้องเตรียมความสว่างไสวให้กับ
ให้กับ
ตรงนั้น
อวัยวะ
เราก็จะต้อง
อดตรวจ
นะ
ร่างกาย
ไม่เราก็ไม่รู้นะว่าเราเข้าโรงพยาบาลวันไหนนึกออกปะแล้วเราต้องการการบริการของพยาบาลแล้วพยาบาลเขาไม่ได้จะ เขาขี้เมานะช่วงเนี้ย
<laughs> โบวี่มีการเมาบ้างไหมอ่ะไหนเล่าสิ
เมาอยู่แล้วแหละโบวี่ไม่พิมพ์มาหรอกเวลากินข้าวเที่ยง มึง
เห็นของพี่อ้นน่ะโอ้โห
แบบโอ้โหยโอ้โหยสงครามเขมรเลยอะ หนูขำไม่ไหวแล้วออมเข้าใจไหม บางทีเราต้องเหลือเอาไว้ให้เป็นสเปซของพยาบาลเขาบ้างสวยๆน่ารักน่ารักกันเนาะ แกเขาเป็นยองใยเลยนะชมพูเลย
โบวี่บอกเมาค่ะไม่เหลือเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ หมอก็เมาเหอะ
ใช่ไหม
เออเรียนมาเพื่อเมาพวกเรานี่แหละ
เฮ้ยวันนี้คุณอ้นสีเข้ามา
แล้วเขาก็เหน็บยาด้วย
ของเขาพิงออร่ามากนี่
เอ อ
เห็นไหม